ยืนหนึ่งเรื่องแว่นตาในย่านเทียนดัดเคสนี้เป็นชาวต่างชาติ มาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยหลายปีแล้ว และวันนี้ก็แวะเข้ามาตรวจวัดสายตาที่หมอแว่นตาสาขาเทียนดัด แว่นเดิมเป็นเลนส์2ชั้น แต่เขาก็ไม่ได้ใส่เดิน เลยได้ถามเขาว่าเพราะอะไรทำไมถึงไม่ใส่เดิน ทั้งๆที่แว่นตัวเดิมเป็น2เลน เลยได้คำตอบมาว่าการที่เขาตัด2เลนเขาไม่ได้ต้องการจะใส่ตลอด แต่การที่เขาตัด2เลนนั้นเขาตัดเพื่อที่จะแก้ปัญหาในการมองของเขา คือเขาสามารถมองได้ทั้งไกลและใกล้ในแว่นเดียวกัน โดยที่ไม่ต้องมองข้ามแว่น ไม่ต้องกระชากแว่นออก อ่านหนังสือเสร็จอยากจะเดินก็เดินได้เลยสำคัญไปกว่านั้นเขาบอกว่าแว่นตาคือสิ่งที่จำเป็นและเป็นสิ่งที่จะแก้ปัญหาให้เรา เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเลือกเลนส์ที่มันแก้ปัญหาให้เราไม่ใช่มาเป็นภาระให้เรา เป็นไงครับเห็นคลิปนี้แล้วทำให้คุณอยากใช้2เลนกันหรือยัง2เลนเป็นเลนที่ดีที่สุดเลย หรือถ้าใครที่กังวลเรื่องของการใช้2เลนก็แวะมาปรึกษาที่หมอแว่นตาสาขาเทียนดัดก่อนได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาฟรีร้านหมอแว่นตาสาขาเทียนดัดอยู่ตรงข้ามสถานีอนามัยบ้านใหม่ในซอยเทียนดัด มาลองตรวจวัดสายตาด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่แม่นยำที่สุดในย่านนี้ก่อนได้นะครับ ต้นยินดีตรวจวัดให้ฟรี อย่าดูจนเพลินนะครับ ฝากกดติดตามและกดใจกดแชร์คลิปดีๆแบบนี้ไปให้คนที่คุณรักได้ดูกันด้วยนะ